มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะคุณยังอยู่ในช่วงการสรุปข่าวนะคะประจำปี
คุยข่าวบันเทิงค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นดีกว่านะในเบรกนี้ค่ะน้องเบลค่ะกับนี่ดีกว่าค่ะกับหนังสือ
ค่ะ
Star Gossip ค่ะที่วันนี้เขารวบรวมเอาเหล่าคนดังหลายๆคนนะคะที่ติด top hit นะคะของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยว่าใครมีฉายาอะไรกันบ้างค่ะมาดูด้านในดีกว่าค่ะกับเบรกนี้กับฉายาอันนี้ดีกว่าค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ
ดาวร่วงแห่งปีนะคะเริ่มต้นอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะเรียกว่ามาวินกันนะ
ค่ะ
สำหรับน้องสาวคนนี้ค่ะมารีเบอร์เนอร์ค่ะมาแรงแซงทางโค้งนะคะสำหรับสาวคนนี้ไล่มาตั้งแต่ทำตัวเองนะคะไม่มีระเบียบไม่มีวินัยไม่ตรงต่อเวลานะคะและที่สำคัญนะเขาบอกว่านะคะจงต้องโดนถอดออกจากงานละครหลายต่อหลายเรื่องค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงมีข่าวเช้ามากมายไม่ว่าจะเป็นรูปหลุดดูดบุหรี่นะคะขึ้นโรงพักบุกตบสาวแย่งทอมนะคะอยู่แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายใหญ่ที่ทำให้ผู้จัดละครหลายต่อหลายคนนะคะรวมถึงผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยออกอาการไม่ปลื้มจนทำให้สาวมารินช่วงนี้หายหน้าหายตาไปเธอเลยติดเป็นอันดับหนึ่งของดาวร่วงแห่งปีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันดับที่สองเลยนะคะใช่ย่อยซิเมื่อไหร่กับหนุ่มคนนี้ หนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณนั่นเอง เพราะอะไรที่ได้เป็นดาวร่วง เพราะว่าเลิกกับเมียเออ
ค่ะ
เลิกกับเมียก็ไปเอาคนอื่น อันนี้เขาเขียนนะไม่ได้พูดเอง
<laughs> เออนะ
เออ เลิกกับเมียไปเอาหญิงอื่น แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเอา ต้องสมซานกลับไปหาเมียหาลูกเหมือนเดิม
ถ้าเราย้อนกลับไปในกรณีของหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเรื่องระหองระแหงกับภรรยาสาวคุณตุ๊กเนี่ยชนกวนันท์เนี่ยมานานหลายมานานหลายแล้วนะต้องบอกอย่างนี้ค่ะแต่สุดท้ายค่ะความลับไม่มีในโลกค่ะก็ถูกเอามาเปิดเผยว่าในกรณีของหนุ่มบ๊วยว่าเป็นเขาเรียกว่ามีมือที่สามนะคะโดยมีไฮโซสาวโมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้นะคะครอบครัวเขาเนี่ยต้องแตกแยกกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่ประกาศแยกทางกันหย่าร้างกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะทั้งคู่ค่ะก็ยังอยู่พักอาศัยร่วมชายคาเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่ของต่างคนต่างเป็นก็คือพ่อและแม่ของลูกนะคะแต่ณวันนี้ค่ะทั้งคู่ได้แยกออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะและที่สำคัญค่ะหนุ่มบ๊วยเองของเราเนี่ยก็มีข่าวกับสาวๆค่ะสาวๆค่ะขอโทษค่ะน้องเบลค่ะเรียกว่าไม่เว้นแต่ละวันรวมทั้งมีคู่อ่าเขาเรียกว่ามีรูปหลุดควงสาวไปนู่นไปนี่ไปเกาหลีโอ้เยอะแยะมากมายแต่สรุปสุดท้ายแล้วอย่างที่หนังสือเขาบอกค่ะสมสารไม่มีใครเอาต้องกลับไปหาลูกหาเมียแต่อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าผลสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิของเรานะมาต่ออีกลำดับที่สามนี่ค่ะดีกว่านะต้องบอกว่าคดีความอันนี้แบบเรื้อรังมากตั้งแต่อยู่ในท้องจนกระทั่งออกมาและณวันนี้ก็หลายขวบแล้วนะคะสำหรับกรณีลูกไคหว่าของสาวแอนนี่บลุกนะคะกับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิขึ้นแท่งดาวร่วงแห่งปีค่ะเขาบอกว่านะคะต้องยกนิ้วให้กับ
ค่ะ สาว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 ๆค่ะ <laughs> ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
single mom สตรอเบอรี่คนนี้นะคะสำหรับแอนนี่บลุกลวงโลกมาได้หลายปีที่ว่าทำเอาชีวิตคนดังหลายๆต่อหลายคนเนี่ยพังไป ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนกลับไปนะคะในเรื่องกรณีว่าเธออ้างว่าฟิล์มรัฐภูมิเป็นพ่อของน้องทีคายุ
ค่ะ
มีการขอตรวจ ดี เอ็น เอ มีการแจ้งในใบเกิด รวมทั้งก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีการออกโรงมาพูดทั้งในรายการตีสิบ
ค่ะ
นะ ถ้าใครจำภาพได้ที่อุ้มน้องทีคายุนะ ไปออกรายการรวมไปถึงนะคะ ด้านหนุ่มฟิล์มเองเราก็เงียบกริบ
ค่ะ
หายไปเลยทีเดียวนะ สุดท้ายแล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวนึกสำนึกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
อืมค่ะ
ก็ยังถือว่าโชคดีที่คนในวงการบันเทิงเนี่ยยังหยิบยื่นหางานให้เพราะว่าเห็นแก่เด็กน้อยตาดำๆชื่อว่าทีคายุ งานนี้ก็เลยได้รับไปนะสำหรับดาวร่วงแห่งปี
ค่ะ อันดับที่สี่จะเป็นใครเลยไม่ได้ เรียกว่าปีนี้เนี่ยได้แบบมีชื่อติดโผอันดับหนึ่งแทบทุกรายการเลยอย่างสาวพลอยเชอร์มานที่มาค่ะเป็นตำแหน่งได้รับตำแหน่งดาวร่วงเป็นอันดับที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ก็กลายเป็นนางเอกขี้เหวี่ยงไปแล้ว ติดอันดับของเราด้วยนะคะ กับสาวพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์รายนี้เจอเรื่องภาษีเข้าไปจนแทบหงายหลังแรกๆก็ยังปากกล้าแต่ไปไปมาๆก็ต้องวิ่งแจ้นออกมาขอความเห็นใจ เพราะว่าเหมือนสื่อเนี่ยเขาแบรนด์แล้ว เวลาไปออกงานไหนๆก็ไม่มีใครสัมภาษณ์เธอเลย ก็เลยจะเหมือนสำนึกผิดหรืออะไรยังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ออกมาขอโทษแล้วแต่ว่าปีหน้าก็ก็ดูกันว่าเขาจะปรับตัวหรือเปล่า
อ่าก็อย่างที่บอกไปปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแม่ซูเปอร์สตาร์ตัวเฉาอย่างที่เราไปในปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นดาวร่วงของเธออีกจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้นะถือว่าที่ผ่านมานะสาวพลอยของเราโดนหลายต่อหลายกรณีทีเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าฟ้าใหม่แล้วเธอจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ค่ะ
อันดับสุดท้ายดีกว่าค่ะสำหรับดาวร่วงประจำปีนี้ได้แก่ <laughs> น้องคูณค่ะ น้องคูณคณิตนะคะ
ค่ะ
บันติยาค่ะ นักแสดงหนุ่มรูปหล่อจากทางฝั่งลาดพร้าวนะคะ อาร์ เอส ของเราค่ะหลังจากเจอพิษภาพหลุดนี้เข้าไปจนต้องรีบเพ่นหนีด่วนทันทีเป็นไปเรียนต่อ
ค่ะ
แต่ทั้งที่ยังไปได้ไม่ไกลในวงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ
และก็ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้เป็นเกย์ครับ ผมเป็นผู้ชายทั้งแท่งแต่ภาพที่ออกมาถ้าใครมีโอกาสได้เห็น
อืม ค่ะ
จะได้เห็นอิริยาบถที่บอกว่ามันตรงกันข้ามกับผมเป็นชายครับไม่ใช่เกย์มันมีทั้งดูดปาก
ค่ะ
มันมีทั้งซบคลอเคลีย
อืม
และมีมากกว่านั้นไม่สามารถพูดได้นะจ๊ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่ะ ก็ถือว่าติดปากกันไป แต่พอภาพมายืนยันแบบนี้ น้องคูณของเราก็หายเงียบปิดปากทิ้งไปเลย
อืม ค่ะ
หายไปจากวงการก็เลยได้รับเป็นดาวร่วงปีนี้ไปในอันดับสุดท้าย
ค่ะ
นี่ก็คือดาวร่วงทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ เมื่อมีดาวรุ่งแล้วค่ะน้องเบลคะก็ต้องมีไอ้ดาวร่วงแล้วก็ต้องมีดาวรุ่ง
ค่ะ ดาวรุ่งอืม
อ่าดาวรุ่งอันดับที่หนึ่งมาเลยค่ะน้องเบลจ๋าใครเอ่ย
คิมเบอร์รี่อ่า
ค่ะ
คิมเบอร์รี่ แอนเวลโทมา เวลโวเทมัส เทียนสิริแหมนามสกุลก็ยาวแถมเรียกยากอีกต่างหากนะจ๊ะสาวคิมเบอร์รี่
อ่า ค่ะ
นางเอกสาวดาวรุ่งทางวิกสามในปีก่อนๆเนี่ย เธอยังแสดงการแสดงของเธอเนี่ยเรียกว่ายังไม่เป็นธรรมชาติมากนัก แต่ว่าฝีมือณปัจจุบันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ เรียกว่ายังไงอ่ะแบบ
หาตัวจับยากและเริ่มมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆอืม
ใช่อ่า ค่ะ อืมก็เรียกว่าปัญญาชนก้นครัวเธอเนี่ยเปรี้ยงมากๆกับบทชะเอมนักศึกษาที่ต้องลงทุนปลอมตัวมาเป็นคนรับใช้เก๋ๆแต่เดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ยรับรองว่าทุกคนจะต้องทึ่งกับสาวคิมเบอร์รี่อีกแน่นอนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสค่อนข้างจะเงียบไป
ค่ะ
นะแต่กลับมาจากนี้ค่ะปัญญาชนก้นครัวที่เพิ่งจบไปสามารถวัดได้แล้วนะคะถึงความสามารถของเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะคิมเบอร์รี่รอดูปีหน้าค่ะละครเรื่องหน้าของเธอรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่ค่ะมาต่อกันที่อันดับที่สองกันบ้างค่ะสำหรับน้องมินพิชยาของเรานางเอกช่องเจ็ดสีนะคะต้องบอกว่าน้องคนนี้ค่ะเติบโตมาจากละครดังนะคะพื้นบ้านปลาบู่ทองน้องอ้ายกับน้องเอื้อยค่ะหลังจากนั้นก็มีละครละครเรื่อยมาแต่ละครที่สร้างชื่อให้เธอและติดหูและก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักเธอในอันดับของนางเอกอีกหนึ่งช่องอีกหนึ่งคนของช่องลำดับต้นๆนั่นก็คือปิ่นอนงที่เล่นคู่กับหนุ่มเวียศุกลวัฒน์นะคะงานนี้นะคะสาวมีนของเรานะคะก็เลยได้รั้งในอันดับที่สองไปเพราะว่าหลังจากที่ปิ่นอนงออกไปปุ๊บทุกคนรู้จักสาวมีนพิชยามากเต็มตัวนะคะแล้วก็ทั้งงานโชว์ตัวงานอีเวนต์งานโฆษณาเรียกว่าเจ็ดวันสาม
ค่ะ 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 ค่ะ
เจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะเต็มเอียดไม่มีเวลาพักผ่อนเลยปีนี้เธอได้ก็เลยได้รับอันดับที่สองไปในดาวรุ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่อันดับสามนะคะเรียกว่ามีตำแหน่งเซ็กซี่แห่งปีด้วยกับสาวสวยอย่างสาวปูปรายาสวนดอกไม้นั่นเองค่ะแม้ว่ารายนี้จะมีเรื่องปวดหัวมากมายตั้งแต่เรียนยังไม่จบจนเรียนจนกลับมาลุยงานที่ประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเต็มตัวแล้วก็ยังมีข่าวไม่ค่อยจะเข้าหูเท่าไรนักแต่ตอนนี้หนูปูเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวฮอตนะคะในปีที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกนะคะก็มีข่าวให้เราได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะเรียนจบกลับมาแล้วก็มีการบอกว่ามีการสานสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มนะคะที่เคยเป็นอดีตหวานใจของสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้องานนี้ก็จบลงไปได้ด้วยดีส่วนโอกาสจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
return กลับมาไหมนั้นอย่างที่บอกค่ะสาวปูบอกว่าตอนนี้ขอไม่มุ่งนะคะขอยุ่งแต่เรื่องงานอย่างเดียวมาต่อในอันดับที่สี่กับดาวรุ่งปี
อืม ค่ะ
ห้าห้า กันบ้างค่ะกับหนุ่มคนนี้ค่ะที่มีรอยยิ้มเสน่ห์พิมพ์ใจสาวๆมากค่ะสำหรับหนุ่มพอสลันของเรานะคะศิริลักษณ์เขาบอกว่านอกจากมีมีฝีมือทางด้านการแสดงแล้วนะคะอัธยาศัยส่วนตัวยังเป็นเด็กน่ารักนะคะช่างพูดช่างคุยช่างจอช่างแจช่างซักช่างถามแล้วก็เป็นกันเองกับเหล่านักข่าวแล้วก็แฟนคลับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่านะคะไปที่ไหนจะได้พบแต่รอยยิ้มของพอสลันเพราะทุกครั้งที่เจอกันน่ะจะมีรอยยิ้มพิมพ์ใจจนทำให้แฟนคลับหลายต่อหลายคนหลงรักหนุ่มคนนี้ค่ะกับรอยยิ้มหล่อๆเคลิ้มๆของเขาไปก็เลยรั้งไปในอันดับที่สี่ดาวรุ่งปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายกับอันดับที่ห้านะคะต้องขอยกให้หนุ่มเคนภูมิภูมิพงษ์ภานุนั่นเองค่ะถึงผลงานแสดงเนี่ยจะมีให้ดูน้อยแต่ข่าวคราวเยอะแต่การแสดงของหนุ่มเคนเนี่ยจากละครสุดฮอตอย่างแรงเงาก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีพัฒนาการทางด้านการแสดงเนี่ย ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยจากเมื่อก่อนที่แสดงยังดูแข็งๆอยู่แต่พอมารับบทวีกิจในเรื่องนี้นะโหเรียกว่าแสดงสมบทบาทมากค่ะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญค่ะสำหรับน้องเคนภูมิภูมิของเราเนี่ยนะคะถ้าเริ่มรู้จักกับเขาอย่างเต็มตัวนะคะกับภาพยนตร์เรื่องแรก สามสิบ กำลังแจ๋วค่ะที่ได้พี่อ้ำนะภัทราภาชัยเชื้อของเราเนี่ยนะคะซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่เนี่ยดันนะคะจนดังนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้จักหนุ่มเคนภูมิภูมินะคะเป็นนักแสดงหน้าใหม่
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมาค่ะทั้งงานโชว์ตัวงานอีเวนต์เรียกได้ว่าตลอด สามสิบ วัน ไม่มีวันหยุดเลยทีเดียวและล่าสุดอย่างที่บอกไปค่ะกับละครเรื่องแรงเงาค่ะได้รับกระแสตอบรับดีมากปีนี้เลยได้รั้งอันดับสุดท้ายไปในอันดับที่ห้าค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดาวรุ่งและก็ดาวร่วงประจำปีนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะมาติดตามกันนะคะว่าคุ้ยข่าวบันเทิงเนี่ยจะสรุปข่าวอันไหนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาฝากกัน แต่ว่าวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปเหมือนเคยค่ะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายค่ะเข้ามาติชมรายการและก็ร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะ
ค่ะ ค่ะและช่องทางที่สองนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ปีใหม่นี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเฮงเฮงรวยๆนะคะ ขอให้ความรักประสบความสำเร็จใครที่เอ่อยังจีบคนนึงไม่ติดนะคะ ก็ขอให้จีบติดปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องอะไรที่ไม่ดีเนี่ยลืมมันไปให้มันจมไปกับอดีตนะคะทำปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้ดีๆ ก็ขอให้ ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปในปีใหม่นี้ค่ะ